เจ เค เอ็น ครับ เปิดธุรกิจใหม่นะครับ ชื่อว่า Hello Universe Tour ซึ่งอันเนี้ยเป็นธุรกิจที่สามนะครับ จาก เอ็ม ยู โอ เนาะธุรกิจแรกมันก็คือธุรกิจ MissUniverse นะครับ ซึ่งมี เอ็ม ยู โอ เนี่ยจะมี MissUniverse Miss Teen ยู เอส เอ แล้วก็ Miss ยู เอส เอ นะครับ ซึ่งธุรกิจที่ สอง นั่นก็คือธุรกิจสปาและความงามเนาะมันก็จะมีเครื่องดื่ม มีน้ำ มีอะไรอย่างนี้เนาะอีกอันนึงนะเปิดตัวนี่ร้อนๆเลย Hello Universe Tour ซึ่งจะเป็นทัวร์ที่เน้น inbound และ outbound โดยที่จะเป็น exclusive นะครับ เป็นทัวร์ที่เป็นแบบ high end เนาะเน้น inbound outbound ก็คือเอาคนเข้าเอาคนออก โดยธุรกิจนี้เนี่ยทาง เจ เค เอ็น เนี่ยตั้งเป้านะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านบาทต่อปี เพื่อรองรับการขยายธุรกิจในภาคของการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามครับ เจ เค เอ็น เนี่ยอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูนะครับ ก็ต้องรอศาลดูอีกทีหนึ่งว่าในส่วนของแผนฟื้นฟูนะครับ ยื่นต่อศาลล้มละลายเนี่ยจะอนุมัติแผนฟื้นฟูไหม จะเข้าไปไหม ซึ่งเอ่อก็ต้องดูนะครับว่าแผนที่เอามาเนี่ยจะมีการคืนทุนนะครับกับในส่วนของหุ้นกู้ที่ค้างอยู่ประมาณ สามพัน กว่าล้าน ได้ในระยะเวลากี่ปีจะมีการผ่อนชำระอย่างไรเท่าไหร่ก็ต้องรอศาลเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอ่ะธุรกิจใหม่ของแม่มาแล้วนะ Hello Universe Tour ครับ